สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องพิชชี่พารีวิว วันนี้นะคะตาลก็จะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับดริปกาแฟนะคะ ที่ตาลใช้ดริปกาแฟในทุกๆเช้าเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับสายดริปกาแฟมือใหม่นะคะ ที่อยากจะดริปกาแฟแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเลือกใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะคะ วันนี้ตาลก็จะมาแนะนำทีละตัวเลย อุปกรณ์ที่ตาลเลือกมาแล้วก็ใช้ทั้งหมดวันนี้นะคะ จะเป็น อุปกรณ์ที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ตาลเลือกแล้วว่าราคาสมเหตุสมผล แล้วก็คุณภาพโอเคใช้ได้ ใช้ทนใช้นานนะคะ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่ตาลใช้มาแล้ว 1 ปีอัพนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคเลยกับอุปกรณ์พวกนี้ อุปกรณ์สำหรับดริปกาแฟค่ะ มีราคาค่อนข้างหลายระดับเนาะ มีแบบราคาสูงคุณภาพดีเลยก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบตัวคุณภาพดีเลย แล้วก็งบถึงสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ตามความสะดวกของทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ตาลจะมารีวิว แล้วก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ราคาไม่ได้สูงมากคุณภาพโอเค เพื่อนๆสามารถไปซื้อตามได้นะคะ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ทั้งหมดที่ตาลซื้อมาส่วนใหญ่จะซื้อจากแอปส้มทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันเลย ตัวนี้เรียกว่า Dripper นะคะ มีหลายรูปทรงนะคะ ที่ตาลใช้อยู่จะมี 2 รูปทรงเนาะ มาดูรูปทรงแรกก่อน รูปทรงแรกจะเรียกว่า V60 นะคะ จะเป็นรูปตัว V นะคะ ทำมุม 60 องศา เขาก็เลยเรียกว่า V60 นะคะ จะมีขนาด 0102 ที่ตาลใช้อยู่จะเป็นขนาด 01 นะคะ 01 จะเหมาะสำหรับ 1-2 คัพ ส่วน 02 จะเหมาะสำหรับ 2-4 คัพนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเลือกแบบไหนนะคะ ทานคนเดียวก็อาจจะเลือกเป็น 01 ได้นะคะ ราคาตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ จำราคาเต็มๆไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ เป็นของยี่ห้อ Hario นะคะ ก็ใช้บ่อยเลย ตัวนี้ตาลค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเลย ตัวรองลงมาที่ตาลใช้รองลงมาค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Kalita นะคะ ตัวนี้จะ Make in Japan นะคะ นี่ Make in Japan ตัวนี้ก็จะมี 2 ขนาดเหมือนกันนะคะ ขนาดเล็กหน่อยจะเรียกว่า 155 ส่วนขนาดที่ตาลถืออยู่เนี่ยจะเป็น 185 นะคะ 155 จะทานได้ 1-2 คัพ ส่วน 185 ที่ตาลถืออยู่จะทานได้ 2-4 คัพนะคะ ความต่างของรูปทรงเนี่ยมันมีผลต่ออัตราการไหลของน้ำแล้วก็รสชาติของกาแฟ คือจากที่ลองสัมผัสมาค่ะ drip โดยการใช้ V60 เนี่ย รสชาติจะค่อนข้างที่จะใส แล้วก็ body โอเค ความ balance ค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นของ Kalita ที่เป็นรูปถ้วยเนี่ยค่ะ ก็คือรสชาติจะออกแบบหวานๆหน่อย เพราะว่าเหมือนกับตอนที่ว่าเรา drip น้ำลงไปอะค่ะ เหมือนน้ำอัตราการไหลมันจะค่อนข้างช้า แล้วก็รสชาติจะออกหวาน body จะค่อนข้างที่จะแน่นกว่าตัวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเบอร์บดของเรา แล้วก็การ drip ของเราด้วยนะคะ แต่ว่าถ้วย dripper ก็คือสามารถที่จะใช้ ช่วยเรื่องรสชาติได้ประมาณหนึ่งนะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกระดาษ drip นะคะ ก็คือเราจะเลือกใช้กระดาษยังไงนะคะ 1 เราต้องดูก่อนว่า dripper เราเป็นรูปแบบแบบไหนนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็น V60 นะคะ ก็จะใช้เป็นกระดาษทรงนี้นะคะ อันนี้ตาลก็เลือกเป็นของยี่ห้อ Time more มานะคะ ราคาประมาณ 160 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากเนาะ ได้ประมาณ 50 ชิ้นนะคะ เราเลือกสีขาวเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าสีขาวตาลรู้สึกว่ากลิ่นกระดาษมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าสีน้ำตาลเนาะ ก็เลยเลือกเป็นสีขาวมานะคะ เลือกเป็นของ Time more เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกระดาษ dripper อีกตัวหนึ่งจะเป็นรูปถ้วยลักษณะแบบนี้ นะคะ ขออนุญาตแกะให้ดู นี่เป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราจะใช้เราก็ดึงออกมาทีละแผ่น กระดาษรูปถ้วยเนี้ยค่ะ ตาลก็จะใช้คู่กับ Kalita ใช้คู่กันนะคะ ราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 170 บาทนะคะ ได้ 50 แผ่นเหมือนกัน ตัวนี้จะเรียกว่าเหยือกนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้อึ๊บวาง แล้วก็เพื่อที่จะรองรับกาแฟที่เราสกัดลงมา อันนี้ก็จะมีหลายทรงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 150 บาทไม่แพงเลย อันเนี้ยมีเหยือกเดียวทั้งบ้าน ใช้ทุกวัน ใช้ทนมาก ใช้มาปีกว่าแล้วนะคะ วันนี้ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งของเรา มีผลต่อรสชาติของเรามากๆนะคะ จะขาดเขาไปไม่ได้เลย คือเครื่องบดกาแฟนะคะ ตัวนี้ตาลเลือกเป็นแบบมือหมุนมา ตอนแรกที่ตาลเลือกดริปกาแฟใหม่ๆอะค่ะ ตาลจะใช้แบบตัวที่ราคาประมาณ100กว่าบาท ไอ้แท่งสีเงินเงินหน่อยตัวนั้นอะคือเราต้องหมุนปรับตามความรู้สึกของเรา ซึ่งมันทำให้เมล็ดกาแฟอะที่ออกมาขนาดไซส์มันไม่เท่ากัน และเวลาดริปกาแฟก็คือโหรสชาติแบบแย่มาก ก็เลย เปลี่ยนนะคะ อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ค่ะจะเป็นยี่ห้อ Time more นะคะ เป็น Time more C3 นะคะ ตัวนี้ นี่เห็นไหม โอเค ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาท แต่ว่าตอนนี้ราคามันน่าจะลงแล้วแหละ เพราะว่านี้ตาลซื้อเกือบ 2 ปีแล้ว ตัวนี้ใช้ดีมาก ใบมีดก็ยังแบบโอเคอยู่ ยังคมอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้แล้วเราก็แบบพยายามทนุถนอมให้แบบใช้ได้นานที่สุดนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเครื่องบดอะค่ะ แบบมือหมุนเนี่ย ราคามีหลายแบบด้วยกันนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบคุณภาพแบบดีๆเลยอะ 7-8 พันถึงจน10,000ก็มีเลย แล้วแต่ว่าใครอยากจะเลือกใช้แบบไหน แต่ว่าสำหรับตาล Time more ก็คือโอเคระดับหนึ่งแหละ มาดูตัวต่อไปเลย เครื่องชั่ง สำหรับตวงเมล็ดกาแฟแล้วก็ดูปริมาตรจับเวลานะคะ ตัวนี้เป็นของ Time more เหมือนกัน ราคาประมาณ 990 บาทนะคะ บางร้านในแอปส้มตาลเห็นพันกว่าบาท แต่ว่าโชคดีมากเลยได้มาในราคาถูกนะคะ 990 บาท ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคนเจอราคาถูกกว่านี้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้ามีก็ฝากบอกมาหน่อยนะ เผื่อเครื่องนี้เสียเดี๋ยวจะได้ไปซื้อเพิ่มนะคะ เมื่อก่อนขอเล่าก่อน เมื่อก่อนคือใช้แบบเป็นเครื่องชั่งที่สำหรับชั่งอาหารแบบพวกเนื้อสัตว์พวกผักพวกข้าวอะชั่งแบบนั้นอะเอามาดริปกาแฟ แล้วตัวนั้นอะมันจะไม่มีนาฬิกาจับเวลาในตัวเนาะ ก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยมาจับเวลา ซึ่งมันไม่สะดวก <laughs> คือแบบว่ามันเทอะทะมาก มีทั้งเครื่องชั่ง แล้วก็ต้องจับเวลา ก็เลยอัปเกรดมาเป็นเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็คือสะดวกมาก ดูทั้งปริมาตรได้ แล้วก็จับเวลาได้นะคะ ตัวนี้ครบจบที่เดียวเลย ตัวนี้ อาจจะมียี่ห้ออื่นด้วยนะ ที่แบบว่าโอเคดีกว่านี้ ราคาประมาณ 2-3 พันก็มีนะคะ ก็ทุกคนลองไปดูก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบว่าคุณภาพโอเค ใช้งานได้สะดวก ตัวนี้เหมาะสมมากๆนะคะ ตัวต่อไปเป็นกาน้ำ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มแรกที่ตาลใช้ดริปกาแฟเลยนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 250 บาท ตัวนี้เขาจะมีเป็นเทอร์โมมิเตอร์สำหรับ ดูอุณหภูมิในเหยือกน้ำของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไปออกสายแบบแคมปิ้งอะไรเงี้ย เอาตัวนี้ไปอ่ะจะค่อนข้างที่จะสะดวกเลย เพราะว่าเวลาเราไปออกแคมป์อะไรพวกเนี้ย คือมันจะไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม เราต้มน้ำร้อนจากที่อื่นมาใส่กานะคะ ก็ดูอุณหภูมิ ส่วนใหญ่ในการดริปกาแฟตาลก็จะใช้อุณหภูมิประมาณ 88 องศาถึง 92 องศาตามที่เขา recommend เลยนะคะ โอเค ก็พอมาใส่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันขึ้นไปสูง เราก็ต้องเอาน้ำมาเพื่อลดอุณหภูมิลง ซึ่งแบบบางทีมันช้ามันไม่สะดวกเนาะ ก็เลยอัปเกรดไปเป็นหม้อต้มน้ำร้อนที่สามารถดริปกาแฟปรับอุณหภูมิอะไรได้เลยนะคะ ก็เลย อัปเกรดมาเป็นตัวนี้ แทเดม อันนี้เป็นของยี่ห้อ Time more เหมือนกัน มีแต่ของ Time more เนาะซะส่วนใหญ่ คือ Time more ราคาเขาแบบค่อนข้างสมเหตุสมผลอะแล้วก็คุณภาพก็คือโอเค มา ต่อด้วยเรื่องกาน้ำร้อนต่อ ซึ่งกาน้ำร้อนตัวนี้ค่ะ ก็คือ จับถนัดมือ แล้วก็สามารถมีเหยือกที่แบบเป็นสามารถดริปกาแฟได้สะดวกเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิ เราเลื่อนปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ พอถึงจุดที่อุณหภูมิมันโอเคอะค่ะ ที่เราตั้งไว้ สมมุติตั้งไว้ 88 องศา ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันขึ้นไปจนถึง 88 องศา เครื่องมันก็จะตัดการทำงาน เราก็สามารถเอากามาดริปกาแฟได้เลยนะคะ สะดวกมากนะคะ ตอนนี้ก็เลยใช้เฉพาะกาของ Time more ตัวนี้ก็เลยเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ มาอีกตัวหนึ่งเป็น option เสริม สามารถใช้ได้ดีแหละ <laughs> ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เอางี้ดีกว่าสำหรับสายดริปกาแฟเนาะบางคนเขาไม่ชอบแบบรสชาติที่มันติดขม เวลาเราบดกาแฟมาแล้วมันจะมีพวกแบบผงกาแฟที่มันทำให้อาจแบบดริปไปแล้วมันอาจจะติดขมได้ บางคนไม่ชอบ ก็จะเอา ผงกาแฟที่เราบดแล้วอะค่ะมาใส่แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเอาพวกผงกาแฟที่มันทำให้รสชาติแบบติดขมออก ตาลจะใช้เป็นบางครั้ง ถ้าเกิดรีบก็ไม่ใช้นะคะ อันนี้พูดตรงๆเลย เวลาเราแบบอยากได้รสชาติกาแฟที่มีแบบ fruity fruity จ๋าๆแบบไม่ติดขมเลย เราก็จะใช้ตัวเนี้ยช่วยกรองผงกาแฟออกไปทำให้รสชาติมัน balance ขึ้น มีแบบอโรมาขึ้นแบบรสชาติจะดีขึ้นประมาณแบบ 90% เลยว่างี้เลย โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ที่ตาลใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้นะคะ ก็ไม่ได้เป็น professional ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็คือเป็นคนที่ชอบดริปกาแฟส่วนใหญ่จะดริปกาแฟทานเองประจำนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คิดว่าแบบโอเค เพราะว่าแบบใช้มาทั้งหมดเนี่ยปีกว่าทั้งนั้นเลย 1 ปี up ทั้งนั้นเลย คือมันค่อนข้างที่จะใช้ดี ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครมีงบแบบที่แบบสูงหน่อยอยากได้คุณภาพที่ดีกว่านี้ก็คือสามารถจัดตัวดีๆไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้าอาจจะมีคลิปสำหรับดริปกาแฟมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย